สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีรายงานข่าวถึงกรณีความขัดแย้งระหว่างทางด้านจีนกับไต้หวันนั้นเนี่ยครับ เวลานี้สิ่งที่จีนกำลังดำเนินการนั่นก็คือการซ้อมรบเนี่ยครับบริเวณช่องแคบไต้หวัน ที่ผ่านมานั้นก็ซ้อมต่อเนื่อง สี่ วัน หลังจากนั้นก็ยังคงจะมีการซ้อมอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับ ล่าสุดนั้นปรากฏว่ามีบริษัทบางบริษัทที่ ลงทุนทำธุรกิจอยู่ในไต้หวันนั้นเริ่มวางแผนฉุกเฉินหรือว่านำเอาแผนที่มีอยู่เดิมเนี่ยครับในการรักษาความปลอดภัยให้กับทีมงาน และก็การปกป้องทรัพย์สินหากเกิดสงครามขึ้นมา รูเพิร์ต แฮมมอนด์ประธานสภาธุรกิจสหรัฐไต้หวันชี้ว่าความไม่แน่ใจเกี่ยวกับสันติภาพในช่องแคบไต้หวัน และการขาดทางเลือกที่ดีทำให้ตอนนี้เนี่ยครับบริษัทต่างๆก็เริ่มที่จะได้ดำเนินการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์เตรียมการเรื่องของทางหนีทีไล่ บริษัท เจ็ด รายในกลุ่มบริษัทชั้นนำ ห้าร้อย ราย ซึ่งจัดอันดับโดยนิตยสาร Fortune ได้ขอให้ Global Guardian บริษัทที่ปรึกษาด้านความมั่นคงทางธุรกิจของสหรัฐ ได้เริ่มร่างแผนคร่าวๆ ว่ามีชนวนสาเหตุอะไรบ้างที่บริษัทควรตัดสินใจ ถอนบุคลากรระบบพื้นฐานและทรัพย์สินของบริษัทออกมาจากไต้หวัน ทางด้านเดลบัคเนอร์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Global Guardian ก็บอกนะครับว่าบริษัทนั้นเนี่ยจริงจังกับเรื่องนี้มาก เพราะไม่อยากสูญเสียทรัพย์สินมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐแบบเดียวกับที่ บริษัทต่างๆนั้นเจอในรัสเซียแล้วก็ในยูเครน บริษัทวิจัยการตลาด Statista ระบุว่าบริษัทข้ามชาติอย่างน้อย สามสิบเจ็ด ราย ตั้งแต่บริษัทด้านพลังงานไปจนถึงธนาคาร และผู้จำหน่ายรถยนต์สูญเงินไปบริษัทละประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐถึง สองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจากผลพวงการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน แน่นอนว่าการซ้อมรบของจีนทำให้บริษัทต่างชาติเผชิญความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น และการปะทะระหว่างจีนกับไต้หวันก็มีโอกาสเกิดมากขึ้น ไม่ว่าด้วยตั้งใจหรือว่าด้วยอุบัติเหตุก็ตาม อย่างไรก็ตามเนี่ยคาดว่าบริษัทต่างชาติจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนในไต้หวันในระยะเวลาอันใกล้นี้ แต่ว่าตอนนี้หลายบริษัทนั้นก็เริ่มเตรียมการครับในการที่จะดำเนินการวางแผนเอาไว้ว่าหากเกิดเหตุฉุกเฉินนั้นจะต้องดำเนินการอย่างไร ทางด้านจอห์นอีสต์วูดซึ่งเป็นหุ้นส่วนของบริษัทด้านกฎหมายไอเกอร์ในกรุงไทเปก็มีการประเมินของบริษัทต่างชาติว่าจีนยังไม่พร้อมบุกไต้หวันในตอนนี้ การบุกข้ามทะเลซึ่งห่างกันประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรจำเป็นต้องเตรียมการด้านโลจิสติกส์กันสักหน่อย ซึ่งบริษัทต่างชาติน่าจะทราบความเคลื่อนไหวล่วงหน้าได้จากดาวเทียม หรือว่าเทคโนโลยีอื่นๆของบริษัทและจากนั้นพวกชาวต่างชาติจะหอบครอบครัวกลับประเทศด้วยเที่ยวบินพาณิชย์โดยไม่ต้องรอให้การยิงต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับหรือการปิดล้อมทางทหารจะทำให้บริษัทสหรัฐส่วนใหญ่มีการเจรจาสัญญาการลงทุนกันใหม่เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผูกมัดเพื่อให้สัญญามีความครอบคลุมต้นทุนการขนส่งและการประกันภัยเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยทางด้านจอห์น อีสต์วูดยังบอกว่าบริษัทของสหรัฐและยุโรปซึ่งจัดส่งเครื่องจักรและอุปกรณ์ป้อนภาคอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันซึ่งมีขนาดใหญ่สุดในโลกด้วยมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นอาจเดือดร้อนมากเล็กน้อยหลังจากย้ายทรัพย์สินและบุคลากรออกไปจากไต้หวัน นักวิเคราะห์บางคนคิดว่าถ้าจีนยึดไต้หวันจริงบริษัทต่างชาติก็ไม่จำเป็นต้องย้ายออกจากไต้หวันและทางการจีนไม่น่าจะยึดทรัพย์สินของบริษัทต่างชาติเพราะการทำเช่นนั้นจะทำให้จีนถูกตอบโต้ด้วยมาตรการการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจที่รุนแรงนะครับทั้งนี้ความล้ำหน้าด้านเทคโนโลยีของไต้หวันดึงให้บริษัทต่างชาติเช่น Microsoft Google เข้ามาพึ่งพามากขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาส่วนบริษัท Apple เองก็อาศัยบริษัทของไต้หวันนั้นผลิตชิ้นส่วนประกอบเรื่องของโทรศัพท์มือถือ iPhone ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ไต้หวันนั้นเนี่ยครับก็ระบุนะครับว่าช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีต่างชาติเข้ามาลงทุนเนี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า โครงการมูลค่ารวมกันเนี่ย สามพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมากกว่าช่วงเดียวกันของสองปีอ่าของปีที่แล้วถึง สอง เท่านะครับ นอกจากนั้นข้อมูลเว็บไซต์ Trading Economics ต่างชาติมีการเข้ามาลงทุนในโครงการต่างๆนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเกาะไต้หวันเป็นแหล่งลงทุนที่มีความสำคัญกับบริษัทต่างชาตินะครับแล้วก็เวลานี้หลายบริษัทนั้นก็เตรียมการหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาพวกเขานั้นจะย้ายทรัพย์สินแล้วก็จัดการกับบริษัทของพวกเขาอย่างไรครับ